นวัตกรรมที่ดีอะค่ะจะดีไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ให้ความสำคัญนะคะกับคนผู้คนชุมชนนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะทำให้นักวิจัยอย่างเราอะค่ะก็มีแรงบันดาลใจนะคะที่อยากจะพัฒนางานวิจัยของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไป ชื่อณัฐ ณัชยาสิริพรอมาตย์นะคะเป็นนักวิจัยจากศูนย์นวัตกรรม IRPC ค่ะก็ทำงานวิจัยนะคะในส่วนของ โพลีโอเลฟินค่ะ โพลีโพรพิลีน compound ค่ะในการพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ คืออย่างใน IRPC ของเรานะคะก็จะมีแนวทางในการที่เราจะพัฒนางานวิจัยนะคะหลักๆเลยก็คือเราเน้นในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะแล้วก็ต้องให้ประโยชน์กับสังคมชุมชนและที่สำคัญคือต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เลือกมาเรียนโพลิเมอร์นะคะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำงานที่สร้างประโยชน์ได้จริงๆนะคะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะการที่มาทำงานในงานวิจัยนะคะที่ในอุตสาหกรรมพลาสติกอะค่ะก็มีจุดประสงค์หลักๆตรงนี้เลยอะค่ะก็คือเราจะไปใช้ในเชิงเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่เน้นคงทนอาจจะมีการเสริมแรงนะคะให้แข็งแรงมากขึ้นหรือว่าอาจจะใส่ตัว flame retardant นะคะที่ไปเหมาะไปใช้กับตัวแอปพลิเคชันที่เป็น appliance เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ป้องกันการลุกลามไฟอย่างเงี้ยค่ะภายในบ้านแต่หลายๆคนนะคะอาจจะแบบคิดว่า IRPC เนี่ยเป็นบริษัทปิโตรเคมีนะคะเป็นบริษัทที่ผลิตตัวเม็ดพลาสติกนะคะแล้วจะเกี่ยวข้องกับความเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือคนหลายๆคนอาจจะมองว่าพลาสติกเป็นตัวร้ายหรือว่าเป็นขยะที่ทำลายโลกของเรานะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าพลาสติกอะค่ะมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบของพลาสติกอย่างรถ อี วี Car ของ IRPC เองที่เราได้มีการผลิตเม็ดพลาสติกนะคะที่ไปทำเป็น part ต่างๆก็ช่วยในส่วนของน้ำหนักที่เบาทนแรงกระแทกนะคะแล้วก็ส่งเสริมพลังงานไฟฟ้าแทนการใช้เชื้อเพลิงค่ะซึ่งวัสดุอื่นๆมันอาจจะมีการผุกร่อนไปอย่างเงี้ยค่ะตัวพลาสติกมันก็อยู่ได้นานกว่าแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราเลือกใช้ประโยชน์ให้มันแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้คงทนยาวนานไม่ได้ใช้แล้วทิ้งหรือว่าทิ้งไม่ถูกทางอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดประโยชน์ได้ค่ะ เราเห็นว่ามันมีพลังงานแสงอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะผลิตไฟฟ้าได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงค่ะก็เลยเกิดเป็นแนวความคิดนะคะที่จะพัฒนาตัวทุ่นโซล่าลอยน้ำนี้ค่ะทุ่นโซล่าลอยน้ำนะคะก็ผลิตด้วยตัวพลาสติกชื่อว่า HDPE ความหนาแน่นสูงค่ะก็เป็นเม็ดพลาสติกสีเทานะคะที่สามารถรีไซเคิลได้ค่ะมีคุณสมบัติทนทานความแข็งแรงนะคะแล้วก็ทนสภาพแวดล้อมนะคะทนสารเคมีค่ะ สีเทาเนี่ยจะมีความที่ดูดความร้อนได้น้อยกว่าสีดำค่ะ ก็จะทำให้อุณหภูมิโดยรอบของตัวโซลาร์เซลล์อะค่ะ ก็คือน้อยกว่า ซึ่งถามว่า อุณหภูมิเนี่ยมันที่ลดลงเนี่ยมันดียังไงนะคะ คืออุณหภูมิเนี่ยจะส่งผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสามารถลดอุณหภูมิได้มาถึง ห้าถึงแปด องศาเลยค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราการันตีเลยว่าเราสามารถใช้งานได้มากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับสัตว์ที่อยู่ในน้ำด้วยค่ะ แล้วก็เรา IRPC เองนะคะ ก็มีพื้นที่นะคะในการ วางทุ่นโซล่าลอยน้ำนะคะ ที่ขนาดใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถผลิตนะคะ กระแสไฟฟ้านะคะ ได้มากถึง สิบสองจุดห้า เมกะวัตต์ค่ะ เนื่องจากเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เราก็ลดการใช้เชื้อเพลิง ก็สามารถลดแก๊สเรือนกระจกอะค่ะ ได้มากถึง หนึ่งหมื่น ตันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ให้เห็นภาพนะคะ ก็เหมือนเราปลูกต้นไม้นะคะ เต็มพื้นที่เกาะเสม็ดเลยค่ะ เรามีแผนในอนาคตนะคะ ที่จะเปิดเป็นสวนพักผ่อนนะคะ เปิดให้คนในชุมชนสาธารณะนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันของครอบครัวนะคะ หรือว่ามาออกกำลังกายค่ะ ก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะ ให้กับคนในชุมชนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังเป็นการนะคะ สร้างการท่องเที่ยวนะคะ ที่ยั่งยืนให้กับจังหวัดระยองได้ด้วยค่ะ IRPC นะคะ เป็นองค์กรนวัตกรรมนะคะ ที่เป็นบริษัทคนไทยนะคะ ที่ผลิตนะคะ นวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยกระดับนะคะ คุณภาพชีวิตนะคะ ให้กับคนในสังคมให้มีความสุขค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ นวัตกรรมที่ดีอะค่ะ จะดีไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญนะคะ กับคนผู้คนชุมชนนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นเนี่ย IRPC เนี่ยเลยมีกรอบแนวความคิดแบบนี้ทำให้นักวิจัยอย่างเราอะค่ะ ก็มีแรงบันดาลใจนะคะ ที่อยากจะพัฒนางานวิจัยของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อ ตอบแทนชุมชนนะคะ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ